สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์อุ๋ม จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม รวมทั้งผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2562 นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออนุญาต อธิบายนิดนึงเนาะ ดวงที่เราดูตรงนี้ก็คือจะเป็นดวงสถิติโดยรวมนะคะของชาวราศีพิจิกทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าอาจจะตรงนะคะในกับบางท่าน บางท่านอาจจะตรงในบางเรื่อง หรือบางท่านอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ จริงๆว่าการดูดวง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเจาะจงเรื่องคำถามเนี่ย อันนี้ต้อง เป็นการถามเคส by เคสนะคะ ก็คือเป็นการเจาะจงเฉพาะรายบุคคลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของราศีพิจิกเดือนนี้เนาะไปเที่ยวสงกรานต์กันเป็นยังไงกันบ้างส่งเสียงทักทายพูดคุยเล่าให้กันโม้ให้กันฟังบ้างนะ อาจารย์อยากฟังอาจารย์ไม่ได้ไปไหนเลยไปทำบุญอย่างเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรื่องแรกเรื่องการงานดูไพ่แถวนี้ การงานจะบอกว่างานของคุณมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรของคุณ หากงานที่ผ่านมาเป็นงานที่อยู่ในขาลง มีโอกาสเป็นไปได้ว่า สถานการณ์ทางการงานจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆช้าๆเนาะเหมือนนึกถึงอะไรที่แบบเป็นลมหมุนอ่ะ มันก็จะหมุน มันก็แล้วแต่นะเหวี่ยงช้าเหวี่ยงแรงเหวี่ยงเร็วอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลไปนะคะ ในส่วนของ งานที่เกี่ยวกับ ธุรกิจระหว่างประเทศ งานที่เป็นองค์กรต่างชาติ งานที่เกี่ยวกับต้นไม้ เกี่ยวกับไม้ เกี่ยวกับพืชนะคะ อันนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงของเดือนพฤษภาคม โดยรวมๆทั่วๆไปงานของชาวราศีพิจิกเดือนนี้ คุณจะได้มีการเดินทางต่างจังหวัดไกลๆ เดินทางต่างประเทศนะ มีโอกาสที่จะทำงานออกนอกสถานที่มากนิดหนึ่งในช่วงเดือนนี้ก็ดีนะ ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ให้การงานไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัว นะ ถือว่ารวมๆดีนะคะ แล้วก็ จะบอกว่า ถ้าเกิดว่า อยากจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกนั่นแหละ มันจะเป็นการ โยกย้ายภายในองค์กร สมมุติว่าคุณอาจจะได้เปลี่ยนแผนกใหม่ บางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทำงานอยู่ที่สำนักงานที่เมืองไทย คุณอาจจะได้ประจำอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่อาจจะได้ไปดูงานที่ต่างประเทศก็ได้ มันจะเป็นการยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เคยดูกลุ่มลูกค้าอันนี้อยู่ เคยดูกลุ่มสินค้าอันนี้อยู่ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปดูในกลุ่มสินค้ารายอื่นๆก็ได้ นะคะ ในส่วนของคนที่คุณทำธุรกิจส่วนตัวก็จริงๆจะบอกว่า มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างชาติต่างภาษานะคะ มีโอกาสที่จะต้องออกไปหาลูกค้ามากหน่อย อาจจะเป็นการติดต่อซื้อขาย การส่งออกนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีในส่วนของเดือนพฤษภาคม แต่ว่าจะบอกว่างานในช่วงของเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดสำนักงานสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะอาจจะ ข่าวมาปุ๊บต้องออกไปหาลูกค้าแล้วคือมันอยู่กับที่ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นไงมันดีขึ้นตรงไหนตรงที่เรามีเขาเรียกว่าอะไรดิจิตอลถูกไหมเราอยู่ในยุคดิจิตอลแล้ว เราก็อาจจะ มีการติดต่อหรือดีลงานอะไรกับลูกค้าได้ทั่วโลกเลย นะมีการที่แบบ connection ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องถึงขนาดกับดั้นด้นออกไปซะทีเดียวแต่ว่ามันจะมีการที่คุณจะต้องติดต่อออกไป ข้างนอกอ่ะเยอะมากขึ้นจะต้องมีการหาลูกค้าเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าก็สามารถหาได้นะคะแล้วก็อาจจะมีทางเลือกให้คุณมากกว่าหนึ่งทางให้คุณได้ทำ ในส่วนของคนที่หางานอยู่ ก็มีโอกาสนะที่จะทั้งเดินหางานอยู่นั่นแหละยังไม่ได้คำตอบสักทีก็มีแต่กลายเป็นว่าอาจจะมีอยู่ดีๆมีคนหยิบยื่นทางเลือกอื่นมาให้ก็ได้ไม่แน่นะแต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถามว่ามีไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะหรือบางคนเนี่ยเคยทำงานดีๆอยู่แล้วอยู่ดีคุณตัดสินใจออกจากงานอย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละมันจะคล้ายกันคือถ้าเกิดมันเป็นขาลงมันจะขึ้นพอขาขึ้นมันจะลงคราวที่ผ่านมาทำงานอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีตัดสินใจออกงานจากฉับพลันกระทันหันเนี่ยโอกาสที่ยังรอก็มีนะคะโอกาสที่จะยังไม่ได้งานมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆในส่วนของการเงินก็ค่อยกินค่อยเก็บไปนะพอมีกินมีใช้ไม่ได้เดือดร้อนเลยดูสิเก็บดอกไม้สบายใจนะแต่มันไม่ได้หวือหวานะไม่ใช่ว่าขึ้นไป นั่งทานข้าวบนดาดฟ้าโรงแรมอย่างเงี้ยหรูอาหารจานนึงมา1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยใช้ โอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากต่างชาติต่างภาษามีนะบางคนอาจจะไปกู้ในองค์กรของต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะถ้าต้องการจะขยับขยายเรื่องการเงิน หรือต้องการความช่วยเหลืออยากหาเงินเพิ่มคุณมีโอกาสที่จะได้แต่ว่าจะต้องได้มาด้วยศักยภาพของตัวคุณเอง เห็นไหมแสงออกมาจากข้างในนี่ออกมาจากข้างในตัวพระทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีศักยภาพต่างๆนานาคุณสามารถที่จะทำเป็นเงินเงินมาจากตัวของคุณเอง อาจจะ คือจริงๆเป็นคนที่ดวงเนี่ย มีคนให้พึ่งนะแต่ไม่ค่อยพึ่งใครเป็นคนแบบ ชอบหาเองอะ่ะเขาเรียกอะไรแมงป่องใช่ไหมพิจิกมันเป็นคนที่มีพิษมีศักยภาพอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพึ่งตัวเองก่อนยังไม่ค่อยอยากจะไปง้อไปอะไรใครหรอกชอบยืนด้วยขาตัวเอง ดีกว่านะคะแต่ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการหาเงินอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ต้องห่วงไว้ว่าจะใช้สุรุ่ยสุร่ายนะก็ค่อยๆกินค่อยๆใช้ประหยัดดีแล้วนะคะในส่วนของความรักหลายท่านหลายรายก็จบลงเอยไปแล้วเรียบร้อยนะ ก็ มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่เนาะ บางคนก็อยู่ดีๆก็แบบว่าอยากจะเลิกมาอยากจะเปลี่ยนแปลงซะอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังประคับประคองกันอยู่ อยากจะบอกนิดนึงว่าช่วงเดือนนี้เป็นไรไม่รู้เสน่ห์แรง เสน่ห์แรงเป็นพิเศษโดดเด่นเดินไปทางไหนก็เด่นนะคะมีแต่คนจับตามอง เพราะฉะนั้น ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็อย่าพยายามวอกแวก พยายาม อยู่นิ่งๆไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะคะแล้วก็ ประคับประคองสถานการณ์ไปได้ก็ถือว่าความรักก็โอเคนะถ้าคนที่ เลิกไปแล้วแย่ไปแล้วไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่จริงๆแล้วคนจะบอกว่าราศีพิจิกเนี่ยต่อให้คนที่เพิ่งอกหักมาก็เถอะ ก็มีคนอยากมาดามหัวใจอ่ะ มันไม่รู้สิมันเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงเดือนนี้โดดเด่นอะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีจริงๆจะมีตัวเลือกมาให้หลายตัวเลือกเราก็ดูดีๆอะใช้โอกาสที่ว่าช่วงที่กำลังเหงาอยู่แล้วตัดสินใจผีผามมุทะลุเลือกไปเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ผลดีอย่างที่เราคิดนะคะค่อยๆดูไปสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วประคับประคองอยู่ได้ก็จะดีนะความรักจริงๆเป็นความรักแบบว่าไม่ค่อยหวังอะไรกันอะ เป็นความรักแบบจริงใจบริสุทธิ์ใจไม่ได้มาหวังผลประโยชน์หรืออะไรเป็นถ้าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาดีนะคะแล้วถ้าเกิดเป็นคนชนิดที่ว่าทำบุญสุนทานจะยิ่งไปกันได้ดีเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าได้นะคะเป็นความโปร่งใสอะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่เป็นไปได้อาจารย์ก็อย่างที่บอกเลยอยากให้ดูให้ดีๆก่อนเพราะคนเดี๋ยวนี้ก็หลากหลายอย่างที่เราเห็นกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ น้อยอกน้อยใจเก็บคำพูดคนนั่นมาคิดคนนี้มาคิดคิดเล็กคิดน้อยจิตตกซึมเศร้า เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะไม่ต้องไปเก็บอะไรมาทุกอย่างหรอกใครพูดอะไรเก็บไปหมดเขาพูดจนคนพูดลืมไปแล้วอะคนพูดพูดจริงพูดเล่นไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเล่นรวบเป็นความจริงไปหมดเลยนะคะแล้วก็คำพูดเราก็เหมือนกันอย่าไปบาดลึกอะไรใจคนมากนะบางทีคนพูดพูดไปแล้วคำพูดมันเป็นนายตัวเองไปแล้วอะ มันอาจจะส่งผลระยะยาวก็ได้เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ให้ระวังมากหน่อยแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บเรื่องอะไรมาคิดเยอะนะคะสุขภาพจิตมันจะแย่ โดยรวมจริงๆแข็งแรงดีไม่ค่อยมีอะไร นะมันมีแต่ความเครียดความเบื่อหน่ายความอะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายแหละ นะคะอาการปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมดาแต่อยากให้ระวังนิดนึงเรื่องของฟืนไฟของร้อน เห็นไหมมีรูปเทียนนะคะฟืนไฟของร้อนแล้วก็การรับประทานอาหารหวาน ก็อยากให้ระวังอยากให้ทานอาหารประเภทสุขภาพเนาะทานผลไม้ทานผักให้เยอะๆก็ดีเหมือนกันดื่มเป็นน้ำผลไม้แบบสดเลยอย่างเงี้ยก็ดี นะคะอะไรที่เป็นแบบพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรที่ไม่จำเป็นก็พยายามหลีกเลี่ยงค่ะโอเคสำหรับชาวราศีพิจิกก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเดือนนี้ถ้าถูกใจยังไงกด Subscribe YouTube Channel ตำหนักดวงนะคะกดไลค์ในFacebook Fanpage ดูดวงออนไลน์ by อาจารย์อุ้มหรือว่าแอดไลน์ ID มาคุยกันทาง Angie Extra ก็ได้ค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะ